ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AutoYReviews ช่องที่คุณจะได้พบกับรีวิวยานยนต์เชิงลึก ข้อมูลสเปคแบบละเอียดและฟีเจอร์ล่าสุดจากวงการรถยนต์และรถจักรยานยนต์ทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ที่กำลังมาแรงที่สุดแห่งปี นั่นคือ HTM 27 รุ่นปี 2025 ที่มาพร้อมการออกแบบใหม่หมดจดเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่พัฒนาอย่างเห็นได้ชัด มาดูรายละเอียดกันแบบครบถ้วน HTM 27 ปี 2025 โดดเด่นด้วยดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัยและดุดันยิ่งขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกับเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว ไฟหน้าเลดแบบใหม่พร้อมไฟ DRL ที่ออกแบบให้กลมกลืนไปกับแฟริงด้านหน้า กระจังหน้าถูกปรับให้มีความหรูหรายิ่งขึ้น และช่วยเรื่องอากาศพลศาสตร์ ด้านหลังมีไฟท้ายเลดแบบเส้นที่ทอดยาวตลอดความกว้าง เพิ่มความรู้สึกหรูหราและมั่นคงเมื่อมองจากด้านหลัง รูปลักษณ์โดยรวมให้ความรู้สึกแข็งแกร่งแต่ยังคงความปราณีต่ออย่างลงตัวใต้แฟริงที่ดูเท่ไม่แพ้ใครคือตัวเครื่องยนต์ที่ผ่านการปรับปรุงครั้งใหญ่ HTM 27 รุ่นใหม่มาพร้อมเครื่องยนต์รุ่นล่าสุดขนาด 150 ลูกบาศก์เซนติเมตร หรือ 200 ลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วแต่รุ่นย่อยมีระบบหัวฉีดและระบายความร้อนด้วยของเหลว ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมัน ควบคู่ไปกับแรงบิดที่ดียิ่งขึ้นอัตราเร่งตอบสนองเร็วการขับขี่ในเมืองและเดินทางไกลทำได้ดีเยี่ยมไม่มีสะดุดระบบกันสะเทือนได้รับการพัฒนาอย่างจริงจัง โดยใช้โช้คหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คหลังแบบโมโนโช้คที่ปรับจูนใหม่ ให้การซับแรงดีขึ้นขณะเจอถนนขรุขระ พร้อมเสริมความมั่นคงในโค้งด้วยเฟรมที่แข็งแรงและบาลานซ์ดีล้อแม็กดีไซน์ใหม่สไตล์สปอร์ตพร้อมยางแบบไม่มียางในเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและเกาะถนนได้ดีกว่า ระบบเบรกมีดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง และในรุ่นสูงมาพร้อม ABS แบบ 2 ช่องเพิ่มความมั่นใจในการเบรกในทุกสภาพถนน อีกจุดเด่นคือหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธแสดงข้อมูลนำทางการแจ้งเตือนสายโทรเข้ารวมถึงการวิเคราะห์ข้อมูลการขับขี่ หน้าจอคมชัดแม้กลางแดด และสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันเพื่อดูสถานะรถ การแจ้งเตือนเข้าศูนย์ และฟีเจอร์ความปลอดภัยอื่นๆ ตำแหน่งการขับขี่ถูกออกแบบให้เหมาะสมทั้งในเมืองและทางไกล เบาะนั่งกว้างขึ้นและนุ่มนวลกว่าเดิม ทำให้ขี่ทางไกลได้สบายมากขึ้นด้านคนซ้อนก็ได้รับการใส่ใจมีราวจับและตำแหน่งวางเท้าที่ดีขึ้นแฮนด์บังคับจับถนัดมือควบคุมรถง่าย แม้ในสภาพการจราจรที่หนาแน่นเรื่องความประหยัดน้ำมัน HTM 27 ยังคงทำได้ดีมากด้วยระบบเครื่องยนต์ที่พัฒนาใหม่และน้ำหนักรถที่ลดลงทำให้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 15-55 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่และสภาพถนน ถังน้ำมันจุได้ประมาณ 12 ลิตรเพียงพอสำหรับการใช้งานประจำวันหรือขับขี่ทางไกลโดยไม่ต้องเติมบ่อย ฟีเจอร์ต่างๆ ที่ให้มาในรุ่นนี้ถือว่าครบครันทั้งไฟหน้าและไฟท้าย LED สวิตช์ฉุกเฉิน ปุ่มดับเครื่อง ระบบตัดเครื่องอัตโนมัติเมื่อจอดด้วยขาตั้งข้าง ช่องชาร์จ USB และในรุ่นสูงยังมีระบบสตาร์ทรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจอีกด้วยในแง่ของความรู้สึกขณะขับขี่ HTM ได้พยายามลดเสียงและแรงสั่นสะเทือนจากเครื่องยนต์อย่างเห็นได้ชัด ทำให้ขับขี่ได้เงียบและนุ่มนวลมากขึ้น